สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆการ support ทุกๆช่องทาง เช่นเดิมนะคะ มากๆเลยนะคะ จากใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดก็ตามนะคะ และท่านใดอยากที่จะ support ก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ วันนี้มาเช็คพลังงานให้กับทุกๆคนเช่นเดิมค่ะ เรามาดูซิว่าอีกสามวันข้างหน้านี้ เรื่องกะทันหันอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ รับมือกับเรื่องกระทันหันในทุกๆวันนะคะ เรามาอัปเดตกันสิคะว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ อีกสามวันข้างหน้านี้นะคะ หลับตาลงทำสมาธิกับไพ่สำรับนี้นะคะ ปล่อยจิตใจให้ว่างๆ หรือดึงดูดสิ่งดีๆ เรามาเช็คพลังงานของทุกๆคนกันค่ะ ขอพลังงานของทุกๆคนค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ อีกสามวันข้างหน้านี้ จะมีเรื่องกระทันหันอะไรเกิดขึ้นกับคุณคะ Eight of Wands นะคะ มันจะมีเรื่องราวตื่นเต้นเข้ามาท้าทายคุณนะคะ เป็นความรู้สึกของสิ่งใหม่ๆนะคะ เหมือนกับว่าอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างนะคะ ทำให้คุณหัวใจเต้นรัว ทำให้คุณต้องเอ่อจัดการหรือว่าทำให้คุณคิดในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ เป็นเหมือนกับ passion บางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่อาจจะเป็นเรื่องราวเป็นประเด็นนะคะ ปัญหาอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าจะต้องจัดการกับมันยังไงนะคะ จะเกิดเรื่องกระทันหันอะไรขึ้นกับคุณอีกคะ อาจจะต้องรับมือนะคะ กับบางอย่างที่ไม่คาดฝันจริงๆนะคะ เรื่องของงานก็จะต้องลุยอย่างเต็มที่นะคะ อย่างเต็มความสามารถนะคะ หรืออาจจะต้องเหมือนกับว่ามีใครเข้ามาให้คุณ เอ่อ ได้โปรเจกต์ใหม่ หรือว่าท้าทายงานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆนะคะ เหมือนกับว่าอาจจะได้ตำ- ย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือว่าได้ ได้เปลี่ยนงานใหม่ แล้วก็เจอหัวหน้างานที่ดูมีพลังมีไฟในเรื่องของงานนะคะ แบบนี้ หนึ่งถ้วย ห้าไม้เท้าค่ะ จะต้องลดเรื่องของความใจร้อนลงนะคะ เอ่อ เรื่องปัญหาความขัดแย้งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ มันเข้ามาอาจจะทำให้รู้สึกว่าบางอย่างลุยได้อย่างที่ต้องการเลยไปให้สุดนะคะ แต่บางสิ่งบางอย่างก็ต้องลดเรื่องของการเจรจาการพูดคุยการขัดแย้งนะคะ ปัญหา บางอย่างนะคะที่กำลังจะเข้ามา หรือคุณอาจจะต้องมีความรู้สึกว่าอาจจะได้ให้โอกาสให้ใครนะคะ ให้อภัยกับใครบางคนนะคะ ที่ทำให้รู้สึกว่าเป็นประเด็นก่อนหน้านี้นะคะ การเริ่มต้นนะคะ กับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่คาดคาดฝันนะคะ การได้พบเจอกับปัญหากับบางอย่างที่ไม่คาดฝัน เช่นการขัดแย้ง การทะเลาะ หรือว่าอยู่ๆก็รู้สึกว่าจะได้ทำอะไรแบบนี้นะคะ เริ่มต้นกับสิ่งนี้ หรือว่าให้อภัยกับสิ่งนี้ หรือว่าเปลี่ยนมุมมองจากสิ่งนี้นะคะ สิ่งที่ลบๆที่กำลังจะเข้ามานี้นะคะ มันจะเป็นอะไรที่รู้สึกว่าอาจจะต้องเปลี่ยนเป็น energy พลังงานที่ดี เป็นพลังงานของการ มองก้าวมองข้ามผ่านกับสิ่งนั้นไป โดยที่รู้สึกว่าเออยอมรับกับสิ่งที่มันทำให้เรารู้สึก ไม่เข้าใจ หรือว่าวุ่นวายใจนะคะ หรือว่ามีปัญหา ก็ ยอมรับกับสิ่งสิ่งนั้นแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะอะไรก็ตามที่เข้ามาท้าทายเรา เป็นพลังใจบ้าง เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแย่บ้าง แต่เราจะต้องยอมรับ มันแล้วก็เริ่มต้นใหม่ให้ได้ แล้วก็เริ่มต้นใหม่อย่างรวดเร็วด้วยนะคะ ถ้าอะไรเข้ามาทำให้รู้สึกว่าเป็นกังวลคิดมากในช่วงสามวันนี้ ก็ต้องดึงสติเรากลับมา แล้วก็ดึงความรู้สึกเรากลับมาให้อยู่ที่เดิม ใจนิ่งๆไว้ ใจเย็นๆไว้ สิ่งที่ดีๆรอคุณอยู่นะคะ บางสิ่งบางบางอย่างที่ดีกว่ารออยู่นะคะ หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวมันจะคลี่คลายไปทางที่ดีนะคะ บางท่านอาจจะมีปัญหากับเจ้านาย มีปัญหากับบุคคลรอบข้างอะไรแบบนี้นะคะ เรามาดูอีกค่ะว่า อีกสามวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีก ปรับนะคะด้วย energy ของตัวเองนะคะ อาจจะมีเรื่องราวทำให้คุณรู้สึกว่าวุ่นวายใจ อย่างที่บอกว่าแต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้อง balance จริงๆนะคะ balance กับทุกสิ่งทุกอย่าง balance เรื่องของอารมณ์เราด้วย แน่นอนเราถือเหรียญไว้สองเหรียญสองข้าง เรามีมือสองมือใช่ไหมคะ เราจะทำยังไงให้เราได้จัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้มันอยู่ในใน control ของเรานะคะ อันดับแรกเลยก็คือตัวเราก่อนที่ต้องดึงสติดึงอารมณ์ความรู้สึกเรากลับมานะคะ จัดการให้ให้ดีนะคะควบคุมตัวเองได้ ควบคุมอารมณ์ของเราได้ เราจะชนะทุกเรื่องนะคะ บางอย่างอาจจะต้องปล่อยวางนะคะ ปล่อยวาง ปล่อยอารมณ์ ปล่อยความรู้สึกนะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องของสุขภาพของเรานะคะ เรื่องของความคิดนะคะ ความกังวลภายในที่เราไม่รู้นะคะ อาจจะต้องหา เอเวนเจอร์ นะคะ ออกกำลังกายเพื่อที่จะสะสางความเครียด การออกออกกำลังกายมันทำให้เรา เอ่อ เขาเรียกว่า มันทำให้เราไม่เครียดนะคะ ความเครียดมันหายไปนะคะ มันเอาสติของเราสมาธิเราไปลงกับ การเล่นกีฬานะคะ การออกกำลังกายนั่นเองนะคะ บางสิ่งจะทำให้คุณรู้สึกว่าฟูนะคะในช่วงนี้ บางท่านรู้สึกฟู อ่า เหมือนกับว่าความรู้สึกมันตื่นเต้นบางสิ่งบางอย่างที่รอคอยนะคะ รอคอยกับบางสิ่งบางอย่างที่กำลังเริ่มต้นใหม่เหลือเกิน ทำให้รู้สึกว่ามัน มัน มันดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นกว่า หลายวันที่ผ่านมานะคะ มาดูอีกค่ะว่าอีกสามวันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกนะคะ สองไม้เท้า Two of Wands นะคะ เป็นสองไม้เท้าแห่งพลังของการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นนะคะ การปรับนะคะ คุณกำลังที่จะได้เปลี่ยนแปลงอนาคตของตัวเองนะคะ ไปสู่สิ่งที่ดีกว่าแน่นอนค่ะ การได้วางแผน การได้ออกเดินทาง ออกเดินทางไกล เดินทางต่างประเทศ การติดต่อนะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในอนาคต ช่วงนี้ถ้ามีงานก็อาจจะยุ่งกับงานมากๆนะคะ ถ้าคุณกำลังลุยเรื่องของงานอยู่ แล้วก็ลุยเรื่องของงาน ลุยเรื่องของพลังใจ พลัง passion นะคะ กำลังต่อสู้กับความคิดตัวเอง ต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเอง เพื่อที่จะก้าวสู่ตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคตลุยเลยค่ะนะคะ ทำเลย ทำอย่างเต็มที่เลยนะคะ แต่ก็ต้องรัดกุมระวัง เรื่องรอบด้านให้ดีๆนะคะ เพราะว่าบางอย่างอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ายิ่งท้าทายเอาพลังในตัวเองมากขึ้น ยิ่งท้าทายความสามารถ ความคิด อารมณ์ ความรู้สึกมากขึ้นนะคะ ก็ต้องใครที่กำลังใส่ไฟเรื่องของงานนะ กำลังที่จะลงทุนอะไร กำลังที่จะมี passion ที่จะทำโปรเจกต์อันนี้อยากทำอันนี้ค่ะ ลุยเลยและจัดการเลย วางแผนให้เป็น step นะคะ แล้วก็ เริ่มต้น balance หาพลังดึงดูดของตัวเอง ชาร์จพลังใจอยู่เสมอนะคะ มี passion อยู่เสมอ มีการวางแผนที่ดีนะคะ เริ่มต้นได้ไปได้ค่ะ อย่ายอมแพ้เรื่องของงานนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ มีงานมีเงินเข้ามานั่นเองค่ะ การเปลี่ยนแปลงอนาคตที่ไม่เชื่อกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อนาคตที่คุณฝันไว้ อนาคตที่คุณวางแผนไว้นั้นนะคะ คุณกำลังที่จะเห็น คุณกำลังที่จะ ได้ไขว่คว้าความฝันนั้น ไม่ว่าความ ความฝันนั้นคือความฝันอะไรนะคะ การจินตนาการ การเป็นอะไร การอยากได้อะไร ขึ้นอยู่กับคุณเขียน คุณคิด คุณลงมือ แล้วคุณจัดการ สร้างโปรแกรมชีวิตของตัวเราเอง แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในนิยามของตัวเองแน่นอน ไม่ว่าการงานก็จะได้งานที่ทำให้คุณมั่นคงนะคะ ขึ้นมั่งคั่งขึ้น ประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจมากขึ้นนะคะ ถ้าคุณกำลังจะเดินทางไปไหน หรือหาไอเดียอะไรใหม่ๆ เข้ามาทำเรื่องของร้านอาหาร เข้ามาทำในเรื่องของ ไอ ที นะคะ หรือว่าความสวยงาม หรือว่าไอเดียเรื่องของ สุขภาพอะไรแบบนี้ทำได้หมดเลยนะคะ คุณอาจจะมีความคิดอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ก็ได้ จุดประกายบางสิ่งบางอย่างของตัวเองขึ้นมานะคะ จุดประกายไอเดียบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขด้วยนะคะ ความขัดแย้งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น มันอาจจะเป็นไอเดีย มันอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้พลิกคลิกนะคะ ให้มันเป็น positive เป็นพลังบวก เป็นพลังใจขึ้นมานั่นเอง เพราะว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ มองให้มันเป็น positive ทั้งหมดเลย ว่าสิ่งที่เราได้มากับปัญหาความขัดแย้งสิ่งลบๆนั้นน่ะ มันให้ positive อะไรกับเรานะคะ ถ้าเราคิดได้แบบนี้ในทุก step เราจะเป็นคนที่เข้มแข็ง แข็งแกร่ง แล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ ได้ทั้งความสามารถพิเศษของเรา ได้ไต่เต้าระดับของความคิดและการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราในอนาคตนะคะ ส่งผลให้ผลลัพธ์ในอนาคตของเราดีดีกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ อนาคตที่กำลังที่จะเปลี่ยนแปลงของของคุณภายในสามวันนี้ที่ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้น เนื่องจากอาจจะได้เดินทางไกลได้รับเรื่องอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าไม่คาดคิดคาดฝัน ทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดี เรื่องราวกระทันหันที่กำลังจะเกิดขึ้น เตรียมรับมือให้ดีนะคะ เพราะว่าบางอย่างมันรู้สึกว่าเข้ามาท้าทายอารมณ์ เข้ามาท้าทายการตัดสินใจของคุณอย่างมากๆเลย The World นะคะ การเปลี่ยนแปลงการเดินทางนะคะ เดินทางไกล การโยกย้ายที่ทำงานโยกย้ายที่อาศัย หรือว่าการได้ขยับได้เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่ ไปสู่แสงสว่างในชีวิตของคุณกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าตอนนี้คุณมีพลังนะ มีพลังมี passion อะไร ลุยอย่างเต็มที่เลยไม่ว่าเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตาม อิสระเสรีนะคะ ชีวิตที่ freedom ชีวิตที่เป็นอิสระกำลังเข้ามาหาคุณ แล้วคุณกำลังสร้างสิ่งนั้นด้วยตัวคุณเอง ปลดปล่อยปลดเปลื้องพลังงานบางสิ่งบางอย่างในใจของตัวเรานะคะไม่อคติกับตัวเราเอง ไม่คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ไม่คิดว่าเราไม่เก่งหรอกไม่ได้ เราจะต้องเป็นคนที่เติมน้ำไม่เต็มแก้วอยู่ตลอดเวลา มีการเรียนรู้การพัฒนาอยู่ตลอดเวลา โลกมีการพัฒนาเปลี่ยนไป บางท่านนะคะ เพิ่งจะมี คือโลกนี้นะคะ สามารถที่จะทำงานออนไลน์ หรือว่าสามารถที่สร้างความฝัน สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในอายุที่ สี่สิบ ห้าสิบ ได้หมดเลยนะคะ อายุเป็นเพียงตัวเลข สิ่งที่ไม่คาดฝันกำลังจะเกิดขึ้น ชีวิตที่จะเปลี่ยนแปลงคุณไปอีกโลกหนึ่งเลยทีเดียว ถ้าตอนนี้คุณมีความฝันที่จะทำอะไรนะคะ บางท่านได้เดินทางไกลค่ะ ในเร็วๆนี้นะคะ บางท่านได้เดินทางการต่างประเทศ บางท่านกำลังคิดในเรื่องของเอ่อ การได้ออกเดทนะคะ พบเจอกับใครบางคนนะคะ ที่เป็นคนต่างชาติหรือว่าเป็นคนแดนไกลในโลกออนไลน์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ขอให้ระวังเรื่องของสแกมเมอร์และคนไม่ดี เพราะไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์ก็มีทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ อิสระ freedom ที่คุณเลือก คุณตัดสินใจได้ว่าคุณจะทำอะไรแล้วคุณจะเป็นอะไร ถ้าคุณอยากมีอิสรภาพทางเวลาทางการงานทางการเงิน คุณก็ต้องเลือกแล้วก็ทำณเวลานี้เหนื่อยวันนี้นะคะ เพื่อที่จะสบายหรือว่ามั่งมีมั่งคั่งในอนาคตในวันข้างหน้าเมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้ว การเริ่มต้นก็เกิดขึ้นแล้วเช่นกันนะคะ ถ้าบางท่านรู้สึกว่าตอนนี้รู้สึกนอยเหนื่อยเหลือเกิน อยากที่จะเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่าง อันดับแรกเลยคือการได้ขยับขยายห้องนะคะของตัวเองก็ได้นะคะ เปลี่ยนฮวงจุ้ยการจัดโต๊ะจัดที่นอน หรืออะไรแบบนี้กับตัวเองก็ได้ หรือว่าเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้แล้วนะคะ จะทำให้คุณรู้สึกว่า ได้ปลดปล่อย energy กับความสุขของตัวเองลงนะคะ บางท่านอาจจะได้ถึงเวลาละที่จะกำลังที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศสำหรับน้องๆนะคะ การเรียนต่อต่างประเทศ การได้ออกไปเดินทางไกลสักที่หนึ่ง การได้ออกเดทนะคะ การได้เริ่มต้นออกเดทกับใครบางคน หรือว่าพบเจอคนที่ใช่ คนที่ถูกใจนะคะ ได้คุยคุยกับใครคนใหม่ๆ รู้สึกมัน spark มันถูกใจ รู้สึกชอบ ชื่นชอบนะคะ ในช่วงนี้ก็ขอให้คุยไปก่อน ใจเย็นๆไปก่อนนะ บางท่านได้ได้ค้นหาตัวเองเจอค่ะ ในช่วงนี้กำลังค้นหาตัวเองเจอเลยว่าอยากทำสิ่งนี้ อยากทำในเรื่องของความสวย อยากทำในเรื่องของการเดินทาง อยากทำในเรื่องของอิสรภาพของเรื่องเวลา เรื่องของการเงิน อยากทำอะไร ทำเลย แล้วก็ลุยเลย จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในอีก หนึ่งทางนะคะ ที่ ที่มีทางหลักอยู่แล้ว มีงานหลักอยู่แล้ว ก็มีอีกทางหนึ่งเพื่อเป็นเสริมขึ้นมานั่นเองนะคะ อิสระฟรีดอมที่คุณเลือกได้ ที่คุณจัดการได้กับตัวคุณเองนะคะ เรามาดูอีกค่ะว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝันกำลังเกิดขึ้นกับคุณจริงๆค่ะ The Wheel of Fortune นะคะ ในอีกสามวันนี้ บางอย่างคุณสามารถทำได้เลย ตัดสินใจได้เลย เช่น การเติมความสุขให้กับตัวเอง การคิดในเรื่องของงาน ตอนนี้เรามีงานแล้วมุ่งมั่นเรื่องของงานมากๆ แต่ลดเรื่องของใจร้อนลง แล้วก็เริ่มต้นกับสิ่งสิ่งใหม่ให้อภัยกับบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ balance กับบางสิ่งบางอย่างไว้ อนาคตของคุณจะเปลี่ยนไป อนาคตอันใกล้เลยจะเปลี่ยนไป โชคชะตาช่วงจังหวะ timing ที่ตอนนี้คุณกำลังสู้กับตัวเองอยู่แล้ว สู้กับงานอยู่แล้ว สู้กับสิ่งที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวในโลกออนไลน์นะคะ คุณก็จะมีชื่อเสียงนะคะ โด่งดังเป็นที่เอ่อ เป็นที่รู้จักนะคะ หรือว่าบางท่านกำลังที่จะได้คือออกจาก comfort zone ของตัวเองนะคะ ก้าวเข้าสู่โลกแห่งการเป็นตัวตนของคุณ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์ และก็โชติช่วงในอนาคต โชคชะตาเปลี่ยนด้วย ความคิดและก็การกระทำของคุณณวันนี้นั่นเองนะคะ สิ่งที่ไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้น คุณอาจจะได้พบกับ คนแดนไกล คนทางไกลนะคะกำลังเข้ามาหาคุณอาจจะได้รู้สึกว่าช่วงนี้มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ บอกได้เลยว่าเตรียมได้สละโสดการแต่งงานสร้างครอบครัวการได้พบเจอคู่ชีวิตคนที่ถูกใจนะคะ การได้ขยับสถานะความสัมพันธ์มั่นหมายนะคะ มีลูกมีบุตรอย่างที่ตัวเองต้องการ เหมือนกับว่ามันเป็นช่วงของ part ของการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น และเป็นเรื่องราวกระทันหันที่รู้สึกว่าคุณไม่สามารถคาดคิดหรือว่าคาดเดาได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของตัวเรานะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เราเดินมาแล้วมันรู้สึกเอ๊ะมันน่าจะถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว หรือว่าเอ๊ะมันยังไม่ใช่ก็ได้ แต่มันกลับเป็นอะไรที่ เปรี้ยงขึ้นมานะคะ ประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่เลยนะคะ มีชื่อเสียงได้สิ่งที่ต้องการนะคะ ได้รถได้บ้าน ได้คู่ชีวิตนะคะ อยู่ๆก็ได้ออกเดท อยู่ๆก็รู้สึกว่ามีคนมา take care ดูแลปฏิบัติคุณดีมากๆนะคะ ได้ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีความมั่งคั่งร่ำรวยในตัวเองนะคะ กลายเป็นเศรษฐีนี กลายเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ประสบความสำเร็จ สามารถที่จะดูแลครอบครัว สามารถที่จะสร้างชีวิตของตัวเองแบบฟรีดอม อิสระเสรีได้แบบสมบูรณ์แบบมากๆเลย นี่คือเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ ชีวิตที่คุณเลือกและคุณจัดสรรได้ กว่าที่จะเป็นหกไม้เท้า Six of Wands กว่าที่จะเป็นแม่ทัพผู้นำที่ขี่ม้าขาวอันทรงสง่านี้ จะต้องผ่านศึกสงครามมาอย่างมากมาย คุณจะกลายเป็นจักรพรรดินี คนที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ไปด้วยหน้าที่การงานแล้วก็การเงิน สามารถดูแล ครอบครัว สามารถดูแลคนรัก หรือว่าดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ บางท่านบอกเลยว่าถึงเวลาที่คุณจะได้ โรแมนติกแสนหวานกับใครบางคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นคนที่ ฉลาดเก่งแล้วก็มีความสามารถเท่มีความเป็นผู้นำสุภาพบุรุษ สุภาพสตรีที่มีเสน่ห์จริงๆ ถ้าตอนนี้คุณกำลังเปิดเดทออนไลน์แล้วก็หรืออะไรที่กำลังเข้ามาหาคุณช่วงนี้มันไม่ทันได้ตั้งตัวจริงๆ แล้วมันก็กระทันหันมากๆ เตรียมใจไว้ตื่นตาตื่นใจได้เลยนะคะ ใครบางคนจะมาจุดไฟในความสัมพันธ์ของคุณจะมาปลุกคุณขึ้นให้ เป็นอะไรที่ spark ดึงดูดเสน่หาแล้วก็น่าค้นหามากๆนะคะ คุณจะโดนปฏิบัติด้วยความรักอันแสนหวานกับคู่ชีวิตคนรักของคุณแบบที่ไม่คาดฝันนะคะ บอกเลยว่าเป็นคนดีจริงๆ คนที่ไม่ดีจะออกไปจากชีวิตของคุณ เพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลปกป้องคุณอยู่นะคะ เพราะคุณเป็นคนที่น่ารัก และเป็นคนที่มีเสน่ห์ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากๆเลย ความโสดของคุณ ความมีเสน่ห์ของคุณมี มี มีพลังแรงดึงดูดนะคะ ที่อยากที่จะมีใครเข้ามา ค้นหาเข้ามา เรียนรู้เข้ามาจีบคุณนั่นเองนะคะ บางท่านอาจจะเจอพ่อม่ายแม่ม่ายหรือหนุ่มธุรกิจนักธุรกิจนะคะ สาวธุรกิจสาวที่สวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์มีความเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเองนะคะ คุณกำลังก้าวเข้าสู่ การเริ่มต้นแบบไม่น่าเชื่อ แบบที่ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้น มันเป็นพลังงานที่ดีและสวยงามมากๆเลย เพราะฉะนั้น อยากทำอะไร อยากเริ่มต้นทำอะไร ลุยเลยค่ะ ลุยด้วยความเชื่อมั่น passion ของตัวคุณเอง และเมื่อวันที่คุณประสบความสำเร็จ แล้วก็มันจะรู้สึกว่ารวดเร็ว แล้วก็กระทันหัน มันภูมิใจในตัวตนของตัวเองมากๆ และมันคุ้มค่าและคู่ควรมากๆจริงๆนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณว่าอนาคตบั้นปลายชีวิตของคุณสวยงามมากๆจริงๆ และเริ่มต้นจากวันนี้นะคะ อย่าลืม คุณกำลัง พบเจอสิ่งที่ กะทันหันไม่คาดฝันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณอยู่ตลอดเวลา ขอให้ balance ความรู้สึกแล้วก็สิ่งที่เรามี จุดหมายเป้าหมายของเราไว้ให้ดีๆ โฟกัสและ enjoy กับช่วงชีวิตแห่งความโสด หรือว่าช่วงชีวิตของเราที่ยังมีลมหายใจอยู่ตอนนี้ เพราะในอนาคตที่จะมาถึงคุณนั้น มันพอถึงแล้วมันเร็วมากๆ แต่เมื่อมันยังไม่ถึงเราจะรู้สึกว่าทำไมมันช้าเหลือเกินนะคะ ช้ามากๆเลย มันเป็นเรื่องธรรมดา ความสุขมันเหมือนกับว่าจะผ่านไปเร็วเสมอ เหมือนกับเวลาเราหยุดงาน สาม วันไปเที่ยว มันไปเร็วจังเลยนะคะ แต่ว่าเวลาทำงานมันช้ามากๆเลย เพราะฉะนั้นจงมีพลังใจเรื่องของงานนะคะ มีหลายท่านเลย หรือ หรือบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นคือการได้เปลี่ยนงาน บางทีอาจจะมีใครชักชวนคุณไปทำงานใหม่ เริ่มงานใหม่ เริ่มธุรกิจใหม่ หรือว่าเป็นทำธุรกิจด้วยกัน ก็จงระวังเรื่องของ เอกสารสัญญา การเจรจาให้ดีนะคะ ถ้าจะถกเถียงกันถกเถียงกันให้เสร็จให้เรียบร้อย แล้วก็มีสัญญาเอกสารให้ดีนะคะ จะทำอะไรนะคะ ก็ต้อง balance ด้วยนะคะ แล้วก็มองอนาคตยาวๆค่ะ เพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนั้น มันจะเกิดขึ้นกับคุณแบบ ที่ทำให้คุณมีความสุขจนล้นเอ่อเลยทีเดียวนะคะ โชคชะตาเปลี่ยนแปลงแล้ว คือเป็นไพ่ที่สวยงามมากๆเลย เตรียมออกเดทได้เลยนะคะ เตรียมพบเจอคู่ชีวิตและคนที่ใช่ เตรียมจะมีใครเข้ามาจีบคุณนะคะ คนนี้เขาดูเป็นนักธุรกิจหนุ่มธุรกิจสาวธุรกิจหรือว่าคนมีที่มีความเป็นผู้นำนะคะ มีความใจร้อน มีความเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเอง และมีความเก่ง มีความสามารถฉลาด ฉลาดมากๆ ฉลาดวางแผนมาเป็นอย่างดี แล้วก็คิดเยอะในการวางแผน จะจีบคุณก็ต้องจีบให้ได้ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่รอบตัวคุณอยู่ แล้วรู้สึกว่าพยายามเข้าหาคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นพลังงานเก่าๆที่ที่คุณและเขาขัดแย้งหรือว่ามีประเด็นกันอาจจะเป็นเรื่องของการ spark ขึ้นเกิดมาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ เขาอาจจะมาจุดไฟในความสัมพันธ์หรือว่าอาจจะมาเคลื่อนไหว action ส่งข้อความหรือว่าเริ่มต้นการขอโทษอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะใครที่มีประเด็นกับใครอาจจะได้ขอโทษแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วก็ลองปรับลองจูนใหม่นะคะเรื่องของอนาคตการ balance กันและกันนะคะ คนที่เป็นประเด็นเพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆนะคะว่าเราจะให้อภัยเขาหรือเปล่าหรือว่าเราจะเป็นไปอย่างไรนะคะบางท่านอาจจะได้ทำบุญเกี่ยวกับ เรื่องของผู้คนนะคะทำบุญทำทานเดินทางไปทำบุญหรือว่าทำอะไรใหม่ๆนะคะอย่างที่ไม่เคยทำบางท่านกำลังที่จะได้ลุยกับ adventure ที่มันท้าทาย พลังท้าทาย ความสามารถของคุณมากๆเลยในช่วงนี้นะคะก็ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ ก็ ขอให้ balance นะคะ ทุกอย่างให้รัดกุมนะคะเรื่องเอ่อ สุขภาพนะคะหรือว่าถ้าจะไป adventure อะไรแบบนี้นะคะหรือว่าเดินทางไกลก็เรื่องของ เขาเรียกว่าประกันนะคะความเสี่ยงบางอย่างที่เราจะต้องซื้อนะคะ สุขภาพก็ดีค่ะก็อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายจิตใจของเราภายในให้มากๆนะคะแล้วก็ you deserve love คุณน่ารักมากๆคุณจะได้รับความรักที่ดีบอกเลยว่า keep an open mind เปิดใจนะคะคุณจะได้เจอความรักที่คุ้มค่ากับการรอคอย worth waiting for เพราะว่าคู่ชีวิตของคุณค่ะเป็นคนที่คุณแตกคุณเป็นคนที่คุณไม่เคยได้พบเจอเลยกับผู้ชายลักษณะแบบนี้หรือว่าหนุ่มสาวที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพราะว่าเป็น new love ของคุณเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณที่คุณกำลังที่จะเข้ามา เขาคนนั้นเป็นคนที่กล้าหาญชาญชัยมากๆเลยนะเท่สง่างามสวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์อาจจะอายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้หรือว่ามากกว่าก็ได้นะคะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอาจจะมีลูกติดหนึ่งคนหรือว่าสองคนเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่รักแล้วก็ดูแลครอบครัวเป็นคนที่มีคุณวุฒินะคะวุฒิภาวะในเรื่องของอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของตัวเองได้เป็นอย่างดีเช่นกันนะคะเป็น new love รักครั้งใหม่ของคุณที่กำลังเข้ามานะคะเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังดำเนินไปได้ด้วยดีขอให้ทุกคนมีพลังใจและก็สู้ต่อไปนะคะ มันมีสิ่งที่ดีกว่ารอคุณอยู่แน่นอนค่ะจงเชื่อมั่นแบบนั้นนะคะไม่มีอะไรที่จะมาทำลายเราได้ เวล ความมั่งคั่งนะคะคุณจะได้สิ่งที่คุณตามหาและคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนความมั่งคั่งในชีวิตความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตความร่ำรวยนะคะที่ทุกคนนิยาม เราก็ต้องนิยามว่าร่ำรวยของเราคือมีเงินเท่าไหร่ถึงจะพอหรือเราจะต้องตัดอะไรสำคัญไม่สำคัญออกไปนะคะความร่ำรวยเป็นอย่างไรการเปลี่ยนแปลงเรื่องของหน้าที่การงานกำลังจะเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเงินกำลังจะเกิดขึ้นมีมีการก้าวสเต็ปขยับเรื่องของความ อุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งนะคะ แล้วก็หน้าที่การงานที่ดีขึ้น มี passion มีพลังมากๆเลยนะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็มีแสงสว่างที่มัน มันเห็นอนาคตที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ เป็นคนที่ มั่งคั่งร่ำรวยในอนาคตนั่นเองค่ะ หรือว่ามั่งคั่งตามนิยามที่ตัวเอง กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ณตอนนี้ Career หน้าที่การงานนะคะ ของคุณจะโดดเด่นมากเลย November นะคะ ช่วงปลายฝนต้นหนาว หรือว่าช่วง Winter คุณจะได้พบเจอการเปลี่ยนแปลงนะคะ ครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย เป็นการเปลี่ยนแปลงเป็น The World เป็น The Wheel นะคะ ที่ยิ่งใหญ่จริงๆ เช่นอาจจะได้ได้มั่นหมายนะคะ ได้แต่งงานหรือว่าได้พบเจอคนที่ใช่คู่แท้ของคุณในช่วง November นะคะ หรือพบเจอกับชาว ราศีพิจิกนั่นเองนะคะ Happiness ค่ะ Success การประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องรอคุณอยู่ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงินหรือว่าเรื่องสุขภาพนั่นเองนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอีกสามวันข้างหน้านี้นะคะ การเดินทางไกลที่กำลังมาถึงเรื่องราวของความรักเจอคนที่ใช่คู่ที่ใช่ใครที่เปิดใจออนไลน์จะมีคนเข้ามาจีบคนที่เข้ามาคุยคุยคุยไปก่อนดูใจไปก่อนนะคะ ได้ขยับสถานะความสัมพันธ์ได้ โลกมันกำลังเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการเปลี่ยนหรือการพบเจออะไรที่ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ อย่าลืมว่านิ่งมีสติและ control กับตัวเรา คุณเป็น The Empress คุณเป็นคนที่มีสง่า มีความสง่างาม มีศักยภาพ มีความสามารถ มีความเก่งในตัวตนของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายนะคะ มีคนชอบคุณอยู่แน่ๆเลย แต่ยังไม่แสดงตัว แต่ยังไม่ได้คอมมิตเมนต์อะไรนะคะ ต้องมีคนมาจีบคุณ ต้องมีคนมาสารภาพอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณ อาจจะเป็นสารภาพความชอบ อาจจะเป็นมิตรไมตรีดีๆ หรือคุณกำลังมีตัวเลือกนะคะ เข้ามาให้คุณได้เลือกได้ตัดสินใจ ว่าคุณจะเดทกับใคร ว่าคุณจะคุยกับใคร หรือคุณกำลังมีบางอย่างที่คุณจะเลือกทำ เลือกทำงานนี้ มีงานเสริมขึ้นมา มีนู่นมีนี่ขึ้นมาจนกระทั่งทำให้คุณได้เป็นจักรพรรดินี หรือว่าเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ในตัวเอง สร้างทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ คุณเป็นอิสระเสรีได้ คุณมีชีวิตที่ The World Freedom Life ได้แน่นอนนะคะ ทั้งเป็นอิสระทั้งอิสรภาพทางการเงินการงานเวลา แล้วก็การท่องเที่ยวที่คุณต้องการ บางท่านอาจจะมี plan ในเรื่องของการทำโปรเจกต์การท่องเที่ยวในช่วงนี้นะคะ ทำธุรกิจหุ้นส่วนกับเพื่อน หรือว่ากำลังทำออนไลน์ YouTube เกี่ยวกับการท่องเที่ยว ทำเลยค่ะ ลุยเลยนะคะ มันเป็นความฝัน ถ้าคุณมีความฝันอะไรคุณทำแล้วคุณลุยแล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ล้มแล้วลุกขึ้นมา ฮึบมีพลังใจขึ้นมา ดูแลตัวเองให้ดีๆ เรื่องสุขภาพ จัดสรรเวลาของเราให้ดีๆ เวลามีค่ามากๆเลยนะคะ เมื่อมันผ่านไปแล้วรู้สึกว่า อืม มันเริ่มจะสั้น มันเริ่มที่จะมีเวลาน้อยลงและชีวิตเราเราก็ต้องสร้างร่างกายให้เข้มแข็งแข็งแรงเพื่อที่จะได้ยืดอายุยืดเขาเรียกว่ายืดเรื่องสุขภาพร่างกายของเรานะคะให้แก่ช้าลงให้ดูอ่อนกว่าวัยให้สมวัยให้แข็งแรงนั่นเองนะคะ คุ้มค่ากับการรอคอยทุกอย่างจริงๆค่ะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมีพลังใจที่ดีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นการเรื่องราวกระทันหันเกิดขึ้นอยู่เสมอนะคะสมมติว่าเรากำลังฟีลดีๆอยู่ๆก็มีเรื่องอะไรทำให้เราได้ เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วนะคะแบบนี้ก็ต้องฮีลจิตใจสร้างสุขภาพจิตสุขภาพใจของเราให้เข้มแข็งและก็สุขภาพกายเช่นกันเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ